ดูนะครับ วันนี้ ลุงหนู
ลุงหนู
ลุงหนูจะพาไปตกเบ็ดที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มันอยู่ที่นครสวรรค์เหยื่อก็ ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยเหยื่อไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่รู้ปลาจะแดกก็ไม่แดกก็ช่างมันเถอะ เอาที่สบายใจอ่ะ
โอเค
มึงจะแดกก็แดกมึงไม่แดกก็ไม่ต้องแดกเดี๋ยวตามไปดูกัน
ไป
ที่เจ้าพระยา
ไป
ถามว่ามันจะแดกไหม กูก็ไม่รู้
ไป
อาจจะเริ่มไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ดูหูใจน้องหลุมอยู่
ไป
เอ้าอีอ่ะเราสตาร์ทไม่ติดมันจะติดไอ้เหี้ยอะไรนะกูมันยังไม่ปิดกุญแจ เขาป่ะ เราไปดูกันนี่เบ็ดคันเดียวดูที่ว่าวันนี้จะได้ปลาไหม
ไปครับ แล้วครับหมายเรา ครับแม่น้ำเจ้าพระยา โน่นพานเรา กำลังมองหาทำเลอยู่ ว่าจะเอาตรงไหนดี
หรือจะไปสะพานตรงนู้นลุงหนู
ไหน
แต่ตีได้นะตีได้
ตรงนั้นก็ตีได้ไหมอ่ะ
เอ้ยมันมีร่มไม้ตรงนู้นดีกว่า
เออ
นะ
เออ
ไปตรงนู้น
น่ะ
เผื่อใครจะมาจอดนั่นนะ ไปร่มนู้นเดี๋ยวไปร่ม
โดดน้ำได้ไหม
เนี่ยไปร่มไม้ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหโลกว่าเล่นน้ำไม่ได้เลยตรงเนี้ย ตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้ คัน เดี๋ยวไปตรงนู้นนะครับ มาใหม่ๆแล้วครับ หมายใหม่ ดูก่อน มีกระชังปลาด้วย เขาเลี้ยงปลาด้วยครับแถวนี้ ตรงนู้นมีเรือดูดทรายด้วย เบ็ดเรา1 คัน